รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแสงธรรมของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ หลังจากที่ได้ไปร่วมในพิธีฉลองการเริ่มสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่กรุงโรม วันนี้ซิสเตอร์อนาโรซาซิโวริ ท่านก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ พร้อมๆกับเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นและประทับใจมากมายทีเดียว ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณพ่อวรยุทธกิจบำรุงครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สื่อมวลชนคาทอลิกได้พยายามนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ที่ผ่านไปในตั้งแต่ช่วงมีการเลือกตั้งและเมื่อได้เลือกตั้งแล้วนะครับและก็คิดว่าทุกท่านได้ทราบ เรื่องราวต่างๆมาแล้วอย่างละเอียดนะครับและก็ มีบุคคลหนึ่งที่ทางสื่อมวลชนได้เคยพูดคุยกับท่าน และก็เป็นผู้ที่เดี๋ยวเรียกว่า ใกล้ชิด เป็นญาติใกล้ชิดกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปานะครับ และก็ต้องถือว่าโชคดีสำหรับประเทศไทยของเราที่ญาติใกล้ชิดของพระองค์นั้นอยู่ในเมืองไทยมา 46 ปีซิสเตอร์อันนาโรซาซิโวรีนะครับท่านอยู่เมืองไทยมา 46 ปีสวัสดีครับซิสเตอร์ครับ
สวัสดีครับพ่อค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณซิสเตอร์อีกครั้งหนึ่งเบื้องหน้าเบื้องหลังครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้ ซิสเตอร์เพิ่งกลับมาจากร่วมพิธีฉลองพระสันตะปาปาที่กรุงโรมพอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็ พาซิสเตอร์มาถึงห้อง สตูดิโอของเราเลยนะครับเพื่อบันทึกสดๆอยากจะให้ซิสเตอร์ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆที่จะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ โดยตรงที่ซิสเตอร์ได้มีโอกาสไปร่วมพิธีนะครับและก็เราได้เห็น ในทางโทรทัศน์เนี่ย ก็เห็นภาพของซิสเตอร์นั่งอยู่บนบริเวณพระแท่นที่ใกล้กับพระแท่นมากทีเดียวนะครับ
ใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ซิสเตอร์คงจะมีเรื่องราวหลายอย่างมาเล่าให้เราฟังนะครับอยากก่อนอื่นเอาเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนซิสเตอร์เดินทางไปที่โรมเนี่ยครับวันอะไรแล้วพักที่ไหนนะครับ
ก็ซิสเตอร์ก็ไปวันอาทิตย์นะไปถึงโรมที่ประมาณ9 โมงเช้า แล้วก็ไปพักที่ศูนย์กลางของคณะ แล้วก็ ที่นู่นก็ทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันนะ
คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์นะครับหรือว่าซาเลเซียนนะครับซิสเตอร์เป็นสมาชิกอันนี้นะครับทางสมาชิกที่โรมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
แล้วก็ ซาเลเซีย น และ ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
ไม่ใช่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์
วันจันทร์อ๋อใช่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 ครับ
วันจันทร์วันอาทิตย์เดินทางใช่วันอาทิตย์เดินทางก็ถึงวันจันทร์เช้า
อืมอืม
ซึ่งที่ วาติกันก็ตื่นเต้นทุกคนก็กำลังเตรียมงาน
อืม ครับ
ตั้งเก้าอี้อะไรเพราะว่า ก็เจอ ทราบว่าจะมีคนมาก มากกว่าเวลาอื่นๆแล้วก็ตั้งจอใหญ่
อืมอืมอืม
ปกติก็มีแค่2หรือ3จอแต่นี้ไปถึง
อืมอืม
Via della Conciliazione ที่
สุดสุดเลยฮะครับดูในโทรทัศน์นี่เห็นเลยว่าไปไกลมาก
สุดเลยนะก็ยังไม่ ใช่ใช่ใช่ ไกลไกล
เออเออครับครับ
มากๆนะแต่มีจอใหญ่ที่ให้ทุกคน
ครับ อืม
เห็น
ซิสเตอร์โชคดีว่ามีบ้านศูนย์กลางของคณะอยู่ที่
ใช่อยู่ที่โรมอยู่ที่โรม
โรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปถึงพักที่บ้านศูนย์กลางของคณะแล้วก็
ค่ะ
วันงานจริงๆซิสเตอร์ไป
วันงาน
เป็นยังไงต้องเข้าโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยนะก็ต้องไปก่อนนานนะครับซิสเตอร์ไปยังไง
คือตั้งแต่ ไปก่อนก็เราออกจากบ้านตีห้า
ออกจากบ้านตีห้า
ออกจากบ้านตีห้า
ครับ
เพราะว่า จากที่นี่เพราะพระสมณทูตก็ติดต่อ
อืม
ที่สำนักวาติกันบอกว่า
ครับ
ดิฉันจะไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มีสังฆราชองค์หนึ่งที่จะ ติดต่อตั้งแต่วันจันทร์นะก็บอกว่า 6:15 ก็ให้อยู่ที่ประตูหนึ่งเพราะว่ามีประตูหลายประตูนะที่
อ่าอ่า
วาติกัน
ครับ
แล้วตีห้าเราออกแต่ก็ไปไม่ได้ที่ ศูนย์กลางนะที่วาติกันนะก็ปิดถนนหมดเลยปิด
อืมอ่าอ่า ปิดถนนอ่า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 
ตีห้าก็เห็นคนเป็นกลุ่มใหญ่ที่วิ่งจาก
อืม
ทุกแห่ง
ครับ
แล้วก็มีคนที่ทราบว่านอนอยู่ที่
อ๋อ นอนรอเลย
หน้าวาติกันเพราะว่า
เออเออครับ
เนื่องด้วยไม่มีบัตรปกติเวลามีงานใหญ่ก็จะมีบัตรสีต่างๆแล้วก็โซนต่างๆใช่
ครับ อาๆ อากำหนดที่นั่งอาๆครับงานนี้ไม่มีเลย
อันนี้ไม่ มีเพราะฉะนั้นก็
อืม
<laughs> ทุกคนก็
อยากให้ทุกคนมาแบบสบายคนไหนมาก่อนได้ก่อนเออครับ
อยากจะได้อยากจะเข้า
อืม
ที่มีที่พิเศษก็คือคนพิการแล้วก็คนป่วย
อ๋อ
ซึ่งเวลาซิสเตอร์ไปถึง
มี
ที่ห้า รอบนอกนะก็จะมี รถตู้ที่มีคนพิการที่เข้ามาแล้ว
อืมๆ ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตีห้า
อืม
กว่าๆแล้วก็พอ 6:15 ซึ่งสังฆราชเฟร์นันโดชื่อเฟร์นันโดที่ ติดต่อกับซิสเตอร์ก็รอ รอซิสเตอร์แล้วก็พาเข้าไป
อืม ครับ
ข้างใน
อืม
เข้าตั้งด้านหลังของพระวิหาร
ครับ
แล้วก็สิ่งแรกก็ พาเราไปสวด ให้ท่านพระสันตะปาปาที่ต่อหน้า โลงศพของนักบุญเปโตร
เหรออ๋อที่จะไปก่อนเลยนะพาไปสวด
ไปสวดนั้นสั่ง
ที่หลุมศพของนบุญเปโตรคืออยู่ชั้นล่างของ
อยู่ชั้นล่างแต่เราอยู่
มหาวิหาร
ข้างบน
ครับ
แล้วก็สวดคือมี 18 คนที่มาจากอาร์เจนตินา
ครับ อืม อืม
ที่เป็นญาติเป็นหลานกับเหลน
อืมอืม
ของท่าน
อ๋อครับ18 คนเท่านั้นนะอืมอืมครับ
เลย 18 คนค่ะ กับดิฉัน19 19 คน
19 เออครับครับโอเคครับ
เลยก็สวดที่นู่นแล้วก็เนื่องด้วยเป็นวันนักบุญโยเซฟ
ครับ
สังฆราชเฟอร์นันโดนี้ก็พูดกับนักบุญโยเซฟโดยตรง
อืม
บอกว่านักบุญโยเซฟที่ดูแลเอาใจใส่แม่พระกับ พระกุมารเยซูเดี๋ยวนี้ฝาก พระสันตะปาปา ให้ดูแล เหมือนกัน
<laughs> ครับครับ
แล้วก็เราต่อจากนั้นก็เราออกไปข้างนอกเลยไปข้างนอกซึ่งยังไม่คนยังไม่แน่นยังไม่เต็ม
อืม ข้างนอกนี่หมายถึงลานที่บริเวณพระแท่นเลยนะอืม
ทั้งหมด ประเทศและก็ข้างล่างทั้งหมดเนี่ย
อาๆๆครับครับอืมๆที่ ลานที่จะถวายมิสาหน้า
ที่จัตวานมิซาแล้วก็ข้างล่างทั้งหมด
อาๆๆครับ
ก็ ทยอยเข้า
ครับครับครับ
แต่ซิสเตอร์อยู่ที่นู่นตั้งแต่ประมาณก็คิดว่า 6:30 6:45 ก็อยู่ที่นู่นแล้วเพราะฉะนั้นเห็นทุก
เหรออือฮึ ครับ
คนที่พวกผู้ใหญ่ที่มาเขามาจากด้านหลังเพราะฉะนั้นออกจากพระวิหารทีละแล้วก็มีพวกพระคาร์ดินัล
อื มๆอาๆครับ
สังฆราชที่ต้อนรับ ก็ซิสเตอร์มองปากคนนั้นก็ว่าอันนี้ออสเตรเลีย
อืม
อันนี้
อาๆๆเออๆครับ
เพราะฉะนั้นรู้ว่ามาจากไหนแต่ก็เยอะมากๆที่แล้วก็ลงไปข้างล่างไปอยู่ด้านล่างส่วนซิสเตอร์ก็มีเก้าอี้5ตัว
ครับ อืม อืม
ที่เตรียมเอาไว้ ซึ่งเป็นผู้ที่พระสันตะปาปาเชิญโดยตรง
อืมๆ
ก็คือ คนที่หัวหน้าของการ์โตเนโรสคนจะเคยได้ยินไม่ทราบการ์โตเนโรสที่อาร์เจนตินาประมาณสัก
อืม
6-7 ปีก็พวก ที่ยากจนคนยากจนก็เก็บกระดาษ ตอนเย็นประมาณ
อืม
6 โมงเย็นทุกเย็นก็จะออกมาเด็กผู้ใหญ่นะเก็บแล้วก็ทีหลังก็รีไซเคิล
อืมๆ อืมๆ
เพราะฉะนั้นแล้วก็พระสันตะปาปา
เชิญ
เขาเชิญโดยเฉพาะ
อืมครับ
นะ เขากับ ครูคนหนึ่งซึ่ง เป็นคนที่ ตั้งโรงเรียนสำหรับเด็กยากจนเด็กที่สลัม
อืม ครับ
แล้วก็พระสันตะปาปาก็สนใจมากๆแล้วก็ทำงานกับฉะนั้นสองคนนี้ก็ถูกเชิญโดยเฉพาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ให้ดิฉันอยู่กับพวกเขา
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็แล้วก็มีภรรยาของ ครูคนนี้
ครับ
แล้วก็อีเป็นสังฆราช หนุ่มๆที่พระ สันตะปาปา6 ปีที่แล้วก็ ให้มาทำงานที่วาติกัน
อืม
ฉะนั้นก็อยู่กับเรา
ครับก็เรียกว่ากลุ่มที่ใกล้ชิดที่สุดที่สุดบนบริเวณงานนี้นะ
ท่านนั้น กลุ่มใกล้ชิด ไม่จิตกับนักร้องด้วยเขาเอาเก้าอี้มันตอนนี้
เออ <laughs> ในทีวีเห็นนะเออทีวีกล้องก็จะจับกลุ่มซิสเตอร์อยู่ด้วยแล้วก็ถัดไปก็เป็นกลุ่มนักร้องเออเออเออครับ
ใช่นะ แล้วก็เป็นนักร้องมี กลุ่มนักร้องมีสองกลุ่ม
ครับ
มีของวาติกัน
อืม
อยู่ซีกนู้น
ครับ
ซีกนี้ก็เป็น คลิกที่ว่าเป็นอาสาสมัครเป็นของมาจากวัดต่างๆแล้วก็
อืม ครับครับ
8:45 ก็เริ่มได้ยินเสียงฟรานเชสโกเป็นพูดเป็นภาษา
อืมอืม เออเออ
อิตาเลียนนะ
อิตาเลียนนะครับ
แล้วก็ท่านก็ออกจากด้าน Porta di Bronzo ด้าน ซ้ายของพระวิหาร
อืมครับ
แล้วก็เดินไป หลาย
อืมอืม
หลายถนนหลาย
ครับครับเออเดินหรือประทับรถยนต์
หลาย แล้วก็ รถยนต์
รถยนต์นะเออเพราะว่ามันกว้างมากแล้วทางคดไปคดมาอาๆครับ
ซึ่งใช่ ก็ ไป ทั่วเพราะฉะนั้น
แต่เนี่ยเริ่มถ่ายทอดเห็นแล้วในข่าวนะฮะครับ
ทุกคนก็มีโอกาสที่จะเห็นใกล้ชิดนะก็
ใกล้ชิดเออๆใช่ๆ
จนกระทั่งประมาณ 9:10 น.ก็เข้ามาแล้วก็
อืม
พระคาร์ดินัลก็ ตั้งตัวแล้วที่ในพระวิหารกเตียนขบวนออกมา
อาเตรียมขบวนแล้วตั้งขบวนแล้วอาๆๆๆใช่
แล้วก็ท่านเป็นคนสุดท้ายที่ออกมา
ครับ ครับ
แต่
อืม
เวลานั้นก็ มันคนแน่นแน่นแน่นเห็นแต่หัวคน
ครับ อาๆใช่แน่นมากนะครับ
แน่นมากแล้วก็
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ พระสันตะปาปาเข้าไปแต่งตัวก็มีพระสันตะปาปาเองเข้าไปสวดที่หลุมศพของ
ที่หลุมศพเริ่มที่หลุมศพ
เริ่มหลุมศพของพระสันตะปาปานะอืม
นะที่หลุมศพ ใช่พระสันตะปาปานักบุญเปโตร
เออ นักบุญเปโตรซึ่งถือว่าเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกนะครับอืมๆครับแต่ขบวนออกมานี่สวยสง่ามากนะครับครับ
นักบุญเปโตร ใช่ ได้องแรกนะ นั้นตอนนั้น สวยสวยมากสวยมากแล้วก็ที่เห็น
อืม
คือไม่ใช่ชาวอาร์เจนตินาเท่านั้นนะ
อืม
ธงชาติทั่วโลก
ครับครับ
เยอะมากๆเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่แบบเฉพาะกลุ่มหนึ่งนะทุกคนก็
อืมๆ อาๆๆ ครับ ซิสเตอร์เห็น
ยินดี
ธงชาติไทยไหม
ไม่เห็นเลย
ผมเห็นผมไม่เห็นในทีวีแต่ได้ข่าวว่ามีคนไทยกลุ่มหนึ่งอยู่รอบรอบนอกอะไรเงี้ย
เห็นไหม มีใช่ไหมคะ ที่ทำไม
<chuckles> คือมีกลุ่มหนึ่งแล้วก็โบกแต่ว่าในทีวีก้าวไปไม่ถึงเออๆครับแหมแล้วอยากจะเห็นเหมือนกัน <chuckles>
ใช่ใช่ไม่ถึง แต่นักข่าวโหยเยอะมากมาก
อืมเออๆครับครับ
มาก ก็มีที่เฉพาะ แบบใหญ่
เออ
สร้างเฉพาะสำหรับนักข่าวแล้วก็อยู่ข้างบนตลอด
ครับครับ อืมตั้งแต่พิธีเริ่มจนถึงจบพิธีเนี่ยกี่ชั่วโมงซิสเตอร์
9:15ก็ออกมาแล้วแล้วก็ประมาณเที่ยงครึ่ง
อืม อืมอืมครับ
เที่ยงครึ่งที่จะ
ก็3 ชั่วโมงประมาณนะ
ใช่
คนที่ได้ดูโทรทัศน์นะถ่ายทอดสดก็คงจะได้รับรู้นะครับทีนี้
ค่ะ
อะไรที่ซิสเตอร์ในช่วงของพิธีกรรมเนี่ยนะฮะที่บทเทศน์หรือบรรยากาศอะไรเนี่ยซึ่งซิสเตอร์อยู่บนแท่นเนี่ยใกล้ชิดที่สุดเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
คนอื่นก็มองห่างๆกล้องก็อยู่ไกลเนี่ยนะ
ค่ะ
ซิสเตอร์เองรู้สึก มีอะไรที่พิเศษซึ่งบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ที่พิเศษที่แบบเงียบด้วยเวลาให้ ปาเลียว นะก็สวมให้ แล้วก็ทีหลังก็แหวนนะท่านก็อยู่อย่างนี้
<laughs>
<laughs> รอให้สวมแหวน
เออเออเออ
สวมแบบนี้นะก็ทุกคนก็ตื่นตันใจนะเวลา
อืมอืมอืมใช่
ก็หลังจากนั้นก็เริ่มมิสาเริ่มพิธี
ครับ ครับซิสเตอร์เล่าให้ฟังก่อนและเข้ารายการนิดนึงว่าแหวนสมัยเป็นพระคาร์ดินัลเอาไปไว้ที่ไหนอ่า
เป็นพระคาร์ดินัลก็ไว้ที่กระเป๋า
อ่าอ่า
อาจจะถอดก่อนไหมแต่อยู่กระเป๋าเพราะฉะนั้นที่หลังก็เวลาซิสเตอร์มีโอกาสไปพบเขาโดยตรงก็เขา
อ่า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  อ่า
เอาขึ้นมา
ในกระเป๋าเลย
เสื้อมิสาขึ้นมาแล้วก็เอาจากกระเป๋าแล้วก็ให้กับ
เออเออ เออ เออ
ประกัน ไม่ใช่เป็นพระคุณเจ้าที่ผู้ช่วยที่อาร์เจนตินา
เออ เหรอแหวนนั้นเนี่ยนะแหวนสมัยเป็นพระคาร์ดินัลเนี่ยนะ
ให้ ไปประกัน ก็เคิน
มอบให้กับพระคุณพระสงฆ์องค์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่เคยเป็น
ที่เป็นผู้ช่วย ใน
สมัยอยู่ที่อาร์เจนตินานะ
ที่อาร์เจนตินา
โอ้โห
ฉะนั้นก็คงจะเอาไป <laughs>
<laughs> อันนี้นี่ไม่มีใครทราบนะนี่ซิสเตอร์เล่าให้ฟังนะเพราะฉะนั้นแหวนสมัยเป็นพระคาร์ดินัลเนี่ยเมื่อพระองค์ได้สวมแหวนชาวประมงแล้วแหวนพระสันตะปาปาแล้วแหวนเป็นพระคาร์ดินัลนี่ก็มอบให้กับพระสงฆ์องค์หนึ่งซึ่ง
เก็บที่อาร์เจนตินานะ ชาวประมงใช่ไหม เอาก
เอากลับอาร์เจนตินาไป
ลับไปอาร์เจนตินามา
<laughs> ซิสเตอร์
แล้วพอดีก็อยู่เพราะว่าซิสเตอร์ก็กำลังเข้าไปพบแล้ว
ได้เล่าให้ฟังครับ อ่าอ่า
แล้วก็ พระสังฆราชองค์นี้ก็มาก็บอกเดี๋ยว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 แล้วก็
มาเฝ้าเหมือนกัน เหรอ <laughs> เออเออ
<laughs> ให้ ซิสเตอร์ก็อยู่ที่นู่นมาเลย
เออเออครับแล้วก็ยังความประทับใจบรรยากาศตอนนั้นยังมีอะไรอีกซิสเตอร์
ก็ นั้นหลังจากก็ทุกคนก็เริ่มทยอยไปนะ
อืมอืม
ส่วนพระคาร์ดินัลพระสันตะปาปาก็เข้าไป ที่ซีกหนึ่งของพระวิหาร
ครับ
แล้วก็พบ ซิสเตอร์ตอนแรกก็ซิสเตอร์ไม่ทราบเป็นใครแต่ก็เป็นพวกสังฆราช
อืม
กับซิสเตอร์ก็ทุกคนก็บอกซิสเตอร์เข้าไปซิสเตอร์เข้าไป
อืมอืม
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าพอเฉพาะ delegation ไม่ใช่เฉพาะ delegation ที่จะไปอีกซีกหนึ่งนะที่หน้า
เฉพาะซิสเตอร์ <laughs> เหรอ นั่นแหละ อีกส่วนหนึ่งนะ
อีกส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ สังฆราชและพระกรุณาที่พาซิสเตอร์เพราะว่ามีทั้ง4
อืม อืม
5 6 องค์ที่ผ่านนะ
อืมอืม อืม
ก็นี่เป็นญาติโอ้
อืมอะไร
ขอโทษไปเข้าไป
อะไรอ๋อ
แล้วจนกระทั่งเข้าแล้วก็
อืมอืม
คุยสองสามคำ
อืมอืม
ก็หลังจากนั้นที่เขาไปถอดเสื้อมิซา
อืมอืม
แล้วก็ไปพบ
ผู้นำ
ผู้นำประเทศ
ผู้นำประเทศนะเออเออเออ
แล้วซิสเตอร์ถือโอกาสออกแล้วก็ไปอยู่ในหลังนะก็
ด้านหลังอืม
กันล่างไปพบ ทุกคนที่มีธงชาติอาร์เจนตินาไปถามว่ามาอย่างไรยังมาจากไหนอะไรต่ออะไรแล้วทุกคนก็มีเสียงเดียวว่าดีใจดีใจดีใจ
อ่าเออ เออ อืมอืมใช่คนอาร์เจนตินาเนี่ยเขา รู้จักซิสเตอร์มากไหมเพราะซิสเตอร์มาอยู่เมืองไทยตั้ง40กว่าปี
ไม่มีใครรู้จักซิสเตอร์ไม่มีใครรู้จักเพราะฉะนั้น
เออนั่นสิเพราะฉะนั้นคนไทยจะรู้จักซิสเตอร์มากกว่า
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นก็ซิสเตอร์ก็บอก
อืม
ฉันด้วยเป็นชาวอาร์เจนตินาโอ้ใช่เหรอ
เออ เออเออ
แล้วก็เขาก็อาจจะรู้อาจจะเห็นหรืออะไรก็บอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องอุ้ยเลย
อ่าเห็นจากสื่อ <laughs> เออ โอเคซิสเตอร์แล้วก็ คนเนี่ยประทับใจบทเทศน์ของพระสันตะปาปามาก
มากคือวันนั้นเขาก็พูดแบบด้วย ออกเสียงดังด้วยที่พูดถึง
อืมอืมอืม อืม
การรับใช้
ครับ
แม้แต่พระสันตะปาปาก็พูดแม้แต่พระสันตะปาปา ต้องรับใช้พระคริสตเจ้า
อืม อืม
กางเขนของพระคริสตเจ้านี่คือการ
อืม
ที่มีอำนาจอย่างเดียวก็ไม่มีวันนั้นนะก็เขาพูดเรื่องนี้แต่พูดก่อนก็
อืม อืม
เรื่องที่ พระองค์ไม่เบื่อที่จะ ยกโทษให้เรา
อืม
มีแต่เราที่ มันไม่ไป ขอ
อืมเออ
ไม่ เลยหลังจากนั้นก็อันนี้ก็คือวันอาทิตย์
ครับ
ที่เขาเทศที่นักบุญอันนา
ครับ อ่า
หลังจากนั้นก็หลายวัดก็มีคนที่ไปขอแก้บาป
อืมจากบทเทศน์ของพระสันตะปาปานี่นะที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่เบื่อหน่ายที่จะให้อภัยเรา
จากบทเทศ ใช่ ไม่เบื่อที่จะให้อภัย
มีแต่มนุษย์เราเท่านั้นนะ
แต่มนุษย์ที่ไม่ขอไม
ครับไม่ข่อเพราะฉะนั้น
รู้จัก
พระองค์ก็ต้องการจะบอกว่าพระเจ้าทรงเมตตาต่อมนุษย์
ใช่
เพียงแต่มนุษย์เราเนี่ยอาจจะใจเย็นใจเฉยนะครับไม่ไปขออภัยโทษไม่ไปขอแก้บาปเนี่ยนะครับหลังจากที่พระสันตะปาปา เทศใน มิสานั้นแล้วเนี่ย ซิสเตอร์บอกในวัดในอะไรที่อาร์เจนตินาเอง
อาร์เจนตินาด้วย
ก็มีคนไปเข้าวัดแก้บาปรับศีลมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นจุดที่โอ้ เห็นทันทีเลยนะครับอืม
แล้ววันงานที่เทศว่า เราต้องรักธรรมชาติ
อืม
รักซึ่งกันและกัน
อืม
นี่ก็เน้นมากๆความรักที่เราต้องมี
ครับ อืม ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะครับ
การดูแล
สิ่งสร้างของพระเจ้านะก็หมายถึงทุกสิ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่มนุษย์ไปจนถึงสิ่งแวดล้อมนะ
ใช่แล้ว
อันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เน้นบอกว่า ลูก กับพ่อพ่อแม่กับลูกอะไรแบบ
อืม
ละเอียดนะ
ครับครับ
การดูแลเอาใจใส่รัก
อืม
รัก
ครับ
กัน
เพราะฉะนั้นจากบทเทศของสมเด็จพระสันตะปาปาเนี่ย สะท้อนให้เห็นถึง ความลุ่มลึกใน ทางปฏิบัติซึ่งเห็นชัดนะครับบางทีดูหลายคนที่ได้ฟังได้ติดตามเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยได้ถ่ายทอดทางเว็บไซต์อาจารย์ชัยณรงค์ได้แปลนะครับ
ใช่ ใช่ ไม่แปล
หลายคนก็บอกโอ้ ฟังง่ายและเข้าใจง่ายและก็สามารถทำได้นะครับ
ใช่ ทั้งหมดที่พูดกับกลุ่มต่างๆนะก็เห็นว่ามันเป็น
อืม ครับ
คล้ายๆเป็นชุมปบาลจริงๆเป็นชุมปบาลที่พูด
อืม
หรือพระสงฆ์ที่พูดกับ
ครับ
สัตบุรุษนะมันไม่ใช่ที่แบบ
อาๆ อา
<laughs> พูดสูงๆที่ <laughs> อาจจะฟังไม่ออกเลย
<laughs> ครับอาครับ
<laughs> ที่วันอาทิตย์ที่แล้วที่เขาไปทำมิสซาที่วัดนักบุญอาณานั้นน่ะ
วัดนักบุญอันนานัก็บุญ
ก เป็นวัดเล็กๆที่อยู่ข้างๆวาติกันนะมันไม่ใช่สำคัญด้วยนะเขาก็ไปเองไม่มีใครเชิญไม่มีใครบอกเลย
อืมๆอา ครับครับ เหรอพระสันตะปาปาไปเอง
พระสันตะปาปาไปเองทำมิสซาแล้วก็
เหรอ <laughs> เออ
เวลานั้นก็พูดถึง เป็นพระวรสารของ คนบาปคนนั้นนะที่
ๆอาๆครับ
แล้วก็เขาก็พูดผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่บาปที่สุดก็เราก็เป็นคนบาปเหมือนกันนะก็แบบพูด
อืมๆอาๆๆ
แล้วก็พอมิสซาจบแล้ว ก็ ออกยังไม่ได้ถอดเสื้อเลยนะอ
อาๆยังไม่ได้ถอดกาสุลาเออ
อกหน้าวัด
อืมอาๆ
หน้าวัดแล้วก็คนที่อยู่ในวัดก็เริ่มออกมาทีละคนทีละคนคนที่อยู่กันนอกก็
เหรอเออๆใช่เห็นภาพนี้เออ
ไอ้พวก ที่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเขาก็ไม่
กลัว
ทุกคน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกลัวกลัวเออๆ
เขาแน่นอนเขาก็ต้องทำเนาะต้องทำแต่ว่าเห็นว่าเขาเป็นคนที่
เออๆใช่
simple
ใช่ที่ซิสเตอร์เล่าเนี่ยคือพระสันตะปาปาไปถวายมิสซาพอจบมิสซาก็รีบออกมาหน้าวัด
ไม่ได้ ออกมาหน้าวัดเหมือนกับ
มาเหมือนกับต้อนรับ ทักทายสัตบุรุษเนี่ยนะ
ทักทายจูบทุกคนบางคนก็ไม่กล้านั้น
อ่า <laughs> เออเออ
ชาวอิตาเลียนก็คงไม่กล้าก็จูบ
ใช่ ใช่ อืมอาๆๆๆครับ
มืออะไรแบบนั้นนะแต่คนที่รู้จักดีก็
อาๆก็นะ <laughs> ก่อนที่ซิสเตอร์จะไปโรมครั้งเนี้ย
กอด <laughs> คนบาปอะไรกัน
สื่อมวลชนคาทอลิกได้เคยทำหนังสือประวัติ ไทยวาติกันนะฮะสมัยรัชกาลที่ 5 ผมก็ ฝากซิสเตอร์ไปบอกซิสเตอร์ช่วยฝากถวายพระสันตะปาปาด้วยนะครับซิสเตอร์ก็รับไปแล้วก็หนังสือเล่มนี้เป็นยังไงบ้างซิสเตอร์
ก็เขาไม่เห็นเพราะว่าพวกซิสเตอร์ที่ศูนย์กลางก็บอกว่าโอ้ยจะเอาไปอย่างนี้ไม่ได้
อืม ไม่ได้เออ
เราต้องห่อเพราะฉะนั้นซิสเตอร์
เออ
superior ของบ้านก็ห่อแล้วก็ใส่ริบบิ้นอะไรต่ออะไร
เออ เออเออให้เรียบร้อยให้สวยนะ
ฉะนั้นก็ ซิสเตอร์ก็เอาไปให้
อืมอืม
ก็บอกว่าอธิบายให้เป็นอะไรอะไรเพราะว่า
อืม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 
แล้วก็
นะ
มีคนที่รับนะรับไป
ลาไปก่อนนะ เพราะว่าไม่มีเวลาดูหรอกนะฮะ
แล้วก็ Mother General ก็ส่งรูปแม่พระองค์อุปถัมภ์เพราะว่าเขาก็ศรัทธาแม่พระองค์อุปถัมภ์
อืมอืม อ่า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 ครับ
ซิสเตอร์บอกว่าอันนี้แหละเป็นส่วนตัวไม่ต้องไปให้ใคร
อืม อ่า
ต้องไว้บนโต๊ะตัวเองในออฟฟิศใช่ไหมเขาอ๋อ
เออ เออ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 
ค่ะค่ะ แล้วที่หลังก็ซิสเตอร์ไปกำจับ สังฆราชกิเจรโมนั่นนะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นชาวอาร์เจนตินาแต่ เข้าใจว่าเขาอยู่ ทำงานที่วาติกันด้วย
ครับครับ
ก็บอกว่านี่แหละ ซิสเตอร์บอกแล้วเธอก็ต้องรักษานะ
อืมอืม
ต้องเป็นในห้องของท่าน แล้วก็ท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลัวอันนี้ทุกอย่างก็อยู่กับเขา
อืมอืมอืม
นะไม่ให้ใครเพราะว่าปรากฏว่าวันแรกนะก็มีคนที่ให้เสื้อฟุตบอลนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ของซันโลเรนโซเดอัลมาโกร
เซนต์ลอเรนซ์ อ่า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 
แล้วก็ทีหลังหายไป
เหรอ
แล้วก็ไปอยู่ที่ deposit ที่ไหนก็ไม่รู้ไปทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า
เหรอ
ทุกอย่างที่ได้
เออ
ก็จะรักษาไว้ก่อน
ต้องเก็บไว้ก่อนอืม
จนกระทั่งย้ายเพราะเวลานี้ก็ยังไม่ย้ายเวลานี้ยังอยู่ซันตามาร์ตา
ครับ อืม เหรออ๋อยังอยู่ห้อง
ใช่ที่พวกพระคาร์ดินัลอยู่ก่อนที่
อ่าอ่าอ่าเหรอฮะเออ
ประชุมนะ
ครับครับ
แต่ก็อยู่ชั้นสอง
อืมอืม อืมอืม
ย้ายห้องรู้สึกย้ายห้องให้ห้องใหญ่กว่า
อืมอืมครับ อ่า <laughs> เออซิสเตอร์เองรู้สึกประทับใจยังไงตั้งแต่ เป็นพระองค์ได้รับแต่งตั้งเป็นเลือกตั้งเป็นพระสันตะปาปาเนี่ยรู้สึกประทับใจบุคลิกยังไงที่แต่ก่อนนี้กับวันนี้
ที่เดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นกันเองแบบให้ ประชาชนก็มองเขาแล้วก็รู้สึกว่า มันแบบ แล้วก็ไกลๆที่โรมนะก็พูดว่าเราต้องการแบบนี้ต้องการให้เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา
อืมอืมอืมครับ
อันนี้ก็
แล้วมีโอกาสจะเชิญพระสันตะปาปามาเสด็จมาประเทศไทยไหม
ซิสเตอร์บอกแล้วว่าเธอจะต้องตัดตัวเป็นจริงๆเพราะว่า ซิสเตอร์บอกนี่ประเทศไทยก็รอเธอ ที่สงกรานต์ของคณะก็รอเธอนะแล้วก็มีคนอื่นว่านี่อย่าลืมนะจะเดินไปตอนนู้นตอนนู้นนี่นะเธอนะ ตัดตัวเป็นจริงๆแล้วก็ <laughs> เพื่อจะได้
ได้มีโอกาสไป โอเคครับ
คือแบบที่จะพูดกับท่านแบบมันไม่ใช่เป็นพระสันตะปาปาก็เป็น
อ่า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  เออ ใช้เธอเลยนะ
ใจเธอใจเธอ
<laughs> มีคนเดียวที่กล้าใช้คำนี้นะ โอเคครับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวนะครับที่น่ารักน่ารักต้องขอบคุณซิสเตอร์จริงๆนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับและก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อวรยุทธกิจบำรุงและซิสเตอร์อนาโรซาซิโวริ สัปดาห์หน้าพบคำตอบชีวิตนะครับ สัปดาห์ถัดไปเรากลับมาชมแสงธรรมกันได้ใหม่ ส่วนท่านใดอยากชมแสงธรรมย้อนหลังขอเชิญได้ที่ catholicmedia.cbct.net วันนี้มีความสุขกันที่สุดเดี๋ยวเราไปพบกันที่วัด สวัสดีครับ